Is built on my bravery and loyalty. Down the fire!
เอานี่อย่างเดียวนะครับคิมมี่ รอจังหวะครับ หนึ่งที
Good army should be flexible, like
อีกหนึ่งทีโอเค โอเคครับได้หนึ่ง อีกหนึ่งไป เดินไล่ครับ เอาเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยดิ หนึ่งทีโอเคครับ
Our victory will be decisive.
โอเคสวย
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้พวกผมSarA9อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Yi Sun-shin นะก็ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ต้องแบบว่าแบบบ้าฟาร์มนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าไม่บ้าฟาร์มนี่คือตัวละครตัวนี้คือไม่ค่อยแรงไงนะ
Defeated.
ก็คือเล่นยากมากนะครับตัวนี้ก็คือต้องบ้าฟาร์มแล้วก็ทีมต้องเก่งระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่สามารถแบกเพื่อนได้ช่วงต้นเกมหรือกลางเกมนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ
Stay humble.
และเพื่อนต้องดูแลตัวเองเป็นระดับหนึ่งด้วยนะครับ และการฟาร์มของตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะ เนื่องจากตัวละครตัวนี้ต้องแบบเดินเข้าเดินออกนะ ครับเพื่อเปลี่ยนแบบ
Good armor should be flexible,
จากธนูเป็นดาบจากธนู เป็นดาบอย่างเงี้ยแล้วก็ไล่โจมตีนะครับเพื่อรีด
like water.
damage สูงสุดนะ มันจะวุ่นวายนิดนึงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ
A true warrior never backs down from a fight.
แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวมันจะเล่นไม่ได้นะตัวมันก็พอเล่นได้อยู่นะครับถ้าไม่โดนกดนะ ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่าถ้าไม่โดนกดแล้วไม่เจอตี้ตึงมากนะครับผม
Our victory will be decisive.
นอกจากตี้เราจะตึงด้วยนะ ถ้าตี้เราตึงด้วยก็พอไหวนะครับ เพราะไม่งั้น Yi Sun-shin ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้ฟาร์ม
I go wherever the wind takes me.
ตัวแตก แน่นอนนะครับถ้าไม่ได้ฟาร์ม โดนลาด buff อะไรเงี้ยโดนแบบว่า เขาแก๊งตายอะไรเงี้ยเขาแคมป์ตายอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยนะครับ เดิมๆ ตัวมันก็เกิดค่อนข้างยากอยู่แล้วนะ
Only by facing the enemy can one know his true self.
คือตอนนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นแบบผมฟาร์มแบบค่อนข้างเยอะนะ เนื่องจากมันแบบเข้าป่าแบบประมาณ 80% ของ gameplay ของมันเลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
Duty, honor, and homeland. Rain down the fire!
หินก็มาแล้วนะครับแล้วก็เอาฟังโก้เข้าไปนะ คิมมี่ต่อเราสบายนะครับ ถอยนะครับต้นเกมเราไม่มี damage เลยนะเบาหวิวเลยนะครับเรา ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็แบบก็โอเคนะครับยิง 200-300 นะครับต้นเกม skill ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ก็มี skill หนึ่งที่พอจะเอาตัวรอดได้นะ เอาเรียบร้อยเต่าเราโดนเรียบร้อยนะ ครับ
You can predict the enemy's moves. You won't.
ต้องเรียกว่าเต่าไม่ได้เล่นนะฮะ มาเพื่อนลุมกัน ในเมื่อเราไม่มี damage เราก็ต้องลุมนะครับ มาลุม
Rain down the
หนึ่งทีไม่ไหวนะครับกด ultimate ไล่ไปก่อน ไม่ได้เราฟาร์มต่อนะครับเรารู้ว่าตัวละครเราไม่เก่งนะ
Only by facing
แล้วก็ฟาร์มต่อไปนะครับ
one know is true.
เราจะออกขึ้นมาเป็นขวานสงครามก่อนนะชิ้นแรก เพราะเราจะได้เลือดด้วยนะครับแล้วก็
Our victory will be decisive.
เอามายืนได้ ด้วยนะ
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ทีมนี้ค่อนข้างโลนะข้างล่าง
I go wherever the wind takes me.
เดี๋ยวเราฟาร์มต่อนะครับเราจะฟาร์มไล่ฟาร์มเรื่อยๆนะ แต่นี้เราได้ขวานสงครามชิ้นแรกแล้วก็โอเคอยู่นะว่า ไม่ได้ช้ามากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เร็วนะ เพราะถ้าต้นเกมแบบทีมเรามา gank แล้วเล่นกันดีๆเนี่ยอาจจะ ได้ item ชิ้นแรกไวกว่านี้นะครับ แต่ก็อยู่ที่ทีมด้วยนะตัวละครตัวนี้นะครับ ถามว่าเล่นเนี่ยเวลาเจอ fight โหดๆเนี่ยเล่นค่อนข้างกดดันอยู่นะ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ได้แรงมากนะต้นเกมนี่คือแบบ เป็น damage ที่พึ่งค่อนข้างยากนะครับ
A true warrior never backs down from a fight.
เอาให้แบบว่า damage เพื่อนช่วยนิดนึงนะสำหรับตัวละคร Yi Sun-shin นะครับผม ถ้ามีเพื่อนช่วยก็โอเค มันพอเป็นไปได้นะแบบพอ แบบถูๆไถๆไปได้นะครับ
Rain down the fire! Our victory will be decisive.
จะเสียเต่าอีกตัวไปนะอันนี้เราต้องทิ้งไปนะครับเพราะว่า เราขึ้นมาแก๊งบนนะครับเขาเห็นแล้วเขาก็เปิดเต่าเลยนะ แล้วเหมือนยินจะวิ่งมาแบบขอหนึ่งทีเรียบร้อยครับคิมมี่เข้าไปแล้ว แล้วลูนออกมาตามครับจะแก๊งนะ มารับโอ้โหและอาร์ลอสมาเห็นนะครับเมื่อกี้ ฟิกเข้ามาเลยนะครับผม คือเจ้าแหละ แล้วอาร์ลอสออกมาเป็นอย่างนี้นะ รู้เลยนะครับผมอาร์ลอสตัวนี้คือเอามาแนวปวดแน่นอนนะครับ
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ต้องใช้ฟาร์มไปนะ ไม่งั้นโดนล้าแน่นอนนะครับ ulti เคลียร์ไปก่อนนะไล่ แล้วก็เปิด map ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ
Request backup.
เพราะว่าจริงๆ Yi Sun-shin ข้อดีมันก็มีเรื่องเปิด map นะครับ ถ้าเอาไปเล่นในแบบพวกแบบว่าเล่นกัน5คนเนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะ ก็จะไม่แปลกใจนะครับที่ทำไมตี้5อะไรเงี้ยอาจจะแบบหยิบ Yi Sun-shin ค่อนข้างบ่อยนะ
Our turret has been destroyed.
แต่ถ้าแบบว่าเราเล่นแบบโซโล่เงี้ยแล้วเอา Yi Sun-shin ไปนะครับก็ลำบากนะ <laughs> คือถ้าโดนกดอะโดนแบบตี้เขามาวิ่งมาป่าอะไรเงี้ยโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับตัวนี้ ถึงมันจะมี skill หนึ่งที่สามารถเอาตัวรอดได้ก็เถอะนะ
Our turret is under attack.
แต่อย่างที่บอกนะครับว่า Yi Sun-shin ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ คือเล่นก็ต้องแบบว่านิดนึงนะ เก็บตังค์นิดนึงนะครับ ฟาร์มเก็บเงินแล้วก็ จังหวะ ulti ก็หา assist เอานะครับ เอาแล้วเอาโหแล้วเอาฟังโก้เข้าไปไอตัวนี้มันกดถูกตัวจริงๆนะ ถ้ามันเอาเราเข้าไปมีสิทธิ์ตายนะครับผม
Only by facing the enemy
มีเต่าช่วยนะ
know his true self.
ขอป้อมหนึ่งทีขอป้อมโอเคครับ ดูความเร็วเราไปแล้ว ไม่รอดนะครับยืนก็ไม่รอดตรงนี้ จะตามมาเลยเกินไปเปล่าอาร์ลอส ตังเรา 4,900 นะครับ
An enemy has been slain. The enemy has slain the turtle.
แล้วดูนอกจะปิดเราโอเค งั้นเรากลับบ้านนะครับรออะไร เอาได้เรือนะครับ กลับบ้านมาหยิบเรือหนึ่ง step แต่จริงไอเรือเนี่ยก็ คือถ้าแบบบางทีไม่ได้กลับก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะเรือ
Our victory will be decisive.
มัน stun ก็จริงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เรือมันไม่ได้แบบว่าขึ้นไวขนาดนั้นนะ แบบนานๆทีจะมานะครับ โอเคครับได้อยู่ ถอยไปก่อน ตามเลยเพื่อน skill มาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นช่วงประมาณกลางเกมเกือบ late game นะครับ item แบบตอนใกล้ครบแล้วอะไรอย่างงี้นะ Yi Sun-shin จะเก่งตอนนั้นสุดๆนะครับ แต่ถ้ามันไปตายช่วงกลางเกมก่อนนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ
Duty, honor, and homeland.
ขอตังค์37 บาทนะครับส่วนคัมภีร์ XP เอาไปเลยนะ <laughs> ก็ขอตังค์พอ
A true warrior never backs down from a fight.
ฉันต้องการ ตังค์ ตังค์เรา 6,100 นะครับผมก็ไม่ได้เยอะเลยนะ
The fire!
เพราะตอนนี้เราโดนเต่าไปหลายตัวด้วยครับ ยังไม่ได้เต่าเลยนะตอน นี้
A good army should be flexible, like water.
ไล่ไปครับ เอาลอดปิดไปก่อน โอเคได้อยู่
Stay loyal.
เรียบร้อยครับซีซี่เราโดนหยินพาตัวเข้าไปคุยแล้วนะฮะ
Stay humble.
โอเคได้อีกตัวหนึ่ง ตีสวยครับ ตีโอเคครับเริ่มมาแล้ว damage เริ่มมาแล้วนะ เราเริ่มเล่นได้แล้วนะครับ Yi Sun-shin นี่คือต้องรอจังหวะนิดนึงนะ มันไม่ใช่ตัวที่แบบเข้าไปบูได้นะครับแบบเวล
My reputation is built on my
4 เข้าไปโหดอะไรอย่างนี้น่าจะเหนื่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ
and loyalty.
ตัวละครมันต้องแบบพึ่งทีมนิดนึงนะตัวนี้
Down the fire!
แต่ถ้าแบบว่าทีมเราโหดก็โอเคนะครับสบายนะ
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ตัง7เป็น6นะครับถือว่าโอเคอยู่นะ ลอสมาอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
Only by facing the enemy
แต่ตัวนี้ยาวสุด
his true self. I go wherever the wind takes me.
เอาเรียบร้อยนะครับฟังโก้ตบให้อย่างนี้โอ้โห
Rain down the fire!
ก็ยังหนีไปได้ก่อน
Duty, honor, and homeland.
ค่อยๆเล่นนะครับ
You can predict the enemy's move,
เรา ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ
you won't be defeated.
ถึงบอกว่าเล่นได้นะครับแต่ตัวมันก็ไม่ได้แบบว่าเข้าแบบบ้าคลั่งขนาดนั้นนะ แต่ถ้าแบบว่าจังหวะมันใช้ skill หมดแล้วเงี้ยแล้วเราเดินเข้าไปไล่ skill ไล่ตีอะไรเงี้ยไหวนะครับสำหรับ Yi Sun-shin แบบ dash แล้วขอยิงสักทีอะไรอย่างงี้ประมาณ นี้นะ
A true warrior never backs down from a fight.
แล้วปาดไล่เรามานะครับ
Stay loyal.
แล้วก็ขอฟาร์มเพลินๆไปก่อนนะ
Rain down the fire!
ตัง 8,700 นะครับ โอ้โหแล้วปาดอย่างนี้อย่างสวย
A good army should be
แล้วปาดจากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
one.
เรียกปาดสุดระยะนะครับ
I go wherever the
ขอหนึ่งทีเพื่อน โอเคครับได้หนึ่ง โอเคครับได้สอง ต้องรอจนฝ่ายตรงข้ามแบบ ว่าเสียหลักนะครับแต่ละ
Stay loyal.
Yi Sun-shin นี่คือแบบสบายๆนะ
Rain down the fire!
น่าจะรอดไหม แต่ดูทรงน่าจะไม่ไหวนะครับเป็นอย่างนี้
A true warrior never backs down from a fight.
หนึ่งทีโอเค
Duty, honor, and homeland.
ถ้า skill ป่าเราพร้อมนะครับค่อยเอานะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเสี่ยงเกินไปนะครับ
My reputation is built on my bravery and loyalty.
จะได้ เจาะเกาะมาแล้วนะ
Rain down the fire!
เอานี่อย่างเดียวนะครับคิมมี่ รอจังหวะครับ หนึ่ง ที
A good army should be
อีก หนึ่งทีโอเค
fight
ตัวมันเข้าผีผ่าไม่ได้นะต้องแบบว่ารอเพื่อนนิดนึงนะครับ นอกจาก skill ฝ่ายตรงข้ามหมดนะถ้าดักรอจน skill ฝ่ายตรงข้ามหมดอะแล้วเราเข้าหลังเงี้ยได้นะครับเล่นได้นะ ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันตั้งตัวนะครับเละแน่นอน 5-5 แบบสบายๆนะเอามาฮิตแบบขึ้นแน่นอนนะครับ เกินไปเป้าลูนอก
Rain down the fire!
โอ้โหแล้วหยินยาว หยินพุ่งเข้ามาจะเอาก๊อสนะครับ โอ้โหแล้วเข้าไปเลยครับคิมมี่ ไม่น่ารอดนะดูทรง โอเคครับได้หนึ่ง อีกหนึ่งไป เดินไล่ครับ เอาเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยดิ หนึ่งทีโอเคครับ อารอสบอกไปก่อนแล้วไม่รอแล้วอารอสบอก เดินอย่างไวนะครับ เอาให้ทันนะเอาจนทันนะ
Predict the enemy's moves, you won't be defeated.
เรียบร้อยครับผมอารอสตัวแตกไปก่อนนะ
Only by facing the enemy can one know his true self.
ตังเรา12,000นะครับผม ตอนนี้คือ
Rain down the fire!
ของก็คือ end game เรียบร้อยนะครับ
Our victory will be decisive!
โอ้โหเข้าไปก่อน หยินยังอุตส่าห์เอาฟังโก้เข้าไปทันนะ
Duty, honor,
แต่ฟัง โก้นี่ถึกอยู่แล้วนะครับ
and homeland.
รอก่อนนะ ไม่ใช่เข้าไปตอนเขามี skill นะครับก็เรียบร้อยเหมือนกัน
I go wherever the wind takes me.
นะ โอ้โหเรียบร้อยครับผม แล้วไปเข้าตอนจังหวะเขามี skill นะครับเรียบร้อยเลยนะ
A good army should be
ตัวแตกเลยนะครับเมื่อกี้
like
ตอนนี้ตังเราไม่ได้สำคัญแล้วนะเพราะว่า ทะลุหลอดไปแล้วนะครับ กิมมี่มาไหม มีใครสนใจหลอดบ้างนะครับผมตีฝ่ายตรงข้าม เรียบร้อยครับหลอดเป็นของเราเรียบร้อย เราจะเดินไปปิดจังหวะนี้แล้วมีอาร์ลอสคุมอยู่ อาร์ลอสอย่างที่บอกนะเขาเป็นเอามาแบบเป็นตัวป่วนเลยนะป่วนซีซีแล้วก็แทงนะครับ เดินผิดจังหวะนี่คือโดน พี่แกฟาด
True warrior never backs down from a fight.
แน่นอนนะ และเอาไง เรียบร้อยครับ ยังได้ปาดนะ ถึกจริงๆ เรียบร้อยครับแล้วเข้าไปก่อนนะสลับฟังโก้ ปิกเข้ามาบังนะครับผม
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ส่วนเรากลับบ้านก่อน ไม่งั้นตายแน่นอนนะฮะ ไม่งั้นต้องบอกคือไม่รอดนะ ตอนนี้ถ้าจำเป็นเราจำเป็นต้องออกแบบออกของมาเป็นแบบกัน
Only by facing the enemy
กายภาพไม่ก็ออกเป็นก่อเกิดนะครับผม
can one know his true self.
เพราะไม่งั้นนี่คือเราตายแน่นอนนะ ไม่น่ารอดนะครับดูทรง ไปยินเพื่อน
A good army should be flexible, like water.
มาก่อนเลย เราอะ มาก่อนเลยเราอะ ตายไปก่อนครับตัวแรก เรามีก่อเกิดก็ ยังพอแบบว่าช่วย
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
ยื้อชีวิตเราได้นะ ระวังอารอนนะครับ
I go wherever the wind takes me.
สวนคิมมี่โอ้โหจะสวนซะหน่อย โอ้โหไม่ได้ เกือบได้ตายก่อนนะครับ
Rain down the fire!
เกมนี้มันตึงได้ใจจริงๆนะ นี่ขนาดแบบว่าฝั่งเขาแบบจะตายก็ยัง
Our victory will be decisive!
ตายไม่ครบนะ โอเคสวยโดนเราแบบโอ้โหแล้วตาย3จบได้เลยไหมครับเกมนี้ เหมือนทรงจะมานะ เอาเรียบร้อย
My reputation is built on my bravery and loyalty.
ไปก่อนครับ1ที โอ้โหแล้วโดนยึดเอาไว้ก็ว่าอยู่นะเดินออกไม่ได้นะ
Only by facing the enemy can one know his true self.
เอายิงก่อนนะครับ แต่ยังจบไม่ได้นะ โอเค สวย
Killing spree.
GG ครับผม เกือบไปนะเมื่อกี้ นึกว่าจะโดนปิดซะแล้วนะ แต่ยังรอดมาได้นะครับ
Victory!
ก็อย่างที่บอกนะครับว่า Yi Sun-shin เนี่ยมันเป็นตัว damage ที่พึ่งแบบตอนช่วงต้นเกมไม่ได้นะ มันจะเป็นเล่นช่วงประมาณกลางเกมเกือบที่จะ late game นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันต้องใช้ item ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็สับ item ไปมานะครับ มันเลยต้องมีเงินเยอะนะ ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะออกกอเกิดนะครับ หรือว่ากระทาเหมันนะ ก็แล้วแต่นะคือต้องรอจังหวะนิดนึงนะสำหรับ Yi Sun-shin นะตอนนี้ทำ damage ไป 150,000นะ แล้วก็แทงไป 78,000นะครับ59ตาย2 assist 11นะครับผมสำหรับ Yi Sun-shin นะ ก็เล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ต้องแบบถ้ามีเงินแล้วก็ late game แล้วก็ไล่ฟันอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้แบบเข้าแบบไปบวกแบบเวอร์ๆได้นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็ยังบางอยู่ดีนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.